เราก็ออกไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจเนาะเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะแม่
ไม่อะลูกคือ มันน่าเศร้าตรงที่ว่า เวลาคนจ้างงานเราอะ เขาไม่ได้อธิบาย แล้วก็หนูรู้ไหมว่าพวกป้าเนี่ยกว่าจะเวลาที่จะออกไปร้องเพลงหรือไปเล่นอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ แค่ไปร้อง เพราะว่าอย่างเราทำคอนเสิร์ตกับ Pink Panther เนี่ย เราซ้อมกี่ครั้งก็ไม่มีใครรู้ก็ต้องไปบ้านต่อย รายจ่ายมันคืออะไรแล้ววงที่ ต่อยเอามาเล่นคือออเคสตราสี่สิบชิ้นนะลูกมันไม่ใช่เล่นกัน เจ็ดแปด ชิ้นนะมันคือรายจ่ายทั้งนั้น แล้วเขาก็ไม่ได้บอกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาไปเจอใครที่ไปติดต่อเขาเรื่องเงิน เรา
รายละเอียดของงานใช่ไหม
ไหนนะคะ
หมายถึงรายละเอียดของงาน
รายละเอียดของงานอื่นๆมันไม่ใช่งานของเรางานของเราเนี่ยชัดเจนหมดเพราะว่าป้าทำกับต่อยมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลปิยเวช บริษัท Sonic Youth หรือสมาคมดนตรีเราทำด้วยความชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วในการให้เงินให้ทองเนี่ยมันจะชัดเจนพวกเราถึงรู้สึกมันเศร้าอ่ะมันเศร้าที่เราไม่ทราบว่าเขาคิดอะไร นึกออกไหมคะว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าในหัวของคนเหล่านี้ เขาคิดถึงไอ้ก้อนเงินเหล่านั้นอย่างไรแต่สำหรับพวกเรามันคือค่าจ้าง อย่างป้าได้หมื่นอย่างเงี้ย มันเยอะไหม แต่มันการกุศล คุณจะไปเรียกอย่างที่เรามาเล่นเนี่ยมันไม่ได้ คำที่บอกคือพี่งานนี้พี่ได้หมื่นนึงนะก็จบ แค่นั้นน่ะ เราถือว่าไปช่วยไปอะไรต่ออะไรแต่ว่าวันนี้ บิ๊กเต่าน่ารักมากก็ได้อธิบายให้ท่านฟังว่าทำไม รายจ่ายของการเล่นดนตรีอย่างคุณงานเนี้ยคุณอยากรู้ไหมว่ามันเท่าไหร่ ใช่ปะ คุณอยากรู้ไหมนี่มันคืองาน กี่แผนกกี่เท่าไหร่กี่ล้านที่คุณจะทำไอ้ตรงนั้นน่ะสี่แสนกว่าบาทนะสี่แสนเจ็ดหมื่นเนี่ยวงออเคสตราสี่สิบคนคุณคิดว่าเขาได้คนละเท่าไหร่คุณหารไป เราถึงไปช่วยกันเพราะว่า มันชีช้ำเก๊กซิมว่านักดนตรีนักร้องเนี่ยมันโดนอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะแล้วเราทำตรงนี้ด้วยใจจริงว่า เฮ้ยมันช่วยวัดช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลที่ได้กลับมามันฟังแล้วมันทุเรศ นะคะแต่วันนี้เราก็เรียบร้อยเราก็สบายใจว่าอย่างน้อยพวกเราไม่ใช่พวกที่ถูกหมายเรียก พวกเราคือขอไปพบ
ไปยืนยัน
ขอให้เห็นขอให้ได้ดูหลักฐาน จบ
ก่อนหน้านี้แม่เครียดไหมคะที่อยู่ๆก็มีชื่อเรา
มันไม่ได้เครียดหรอกลูกเพราะเรารู้ตัว ว่าเราทำอะไรแล้วถ้าเราพูดความจริงเนี่ยมันก็คือความจริงพูดสิบครั้งเราก็พูดเหมือนกันตรงนี้เพราะเราได้แค่นี้ เราไม่ได้ได้เป็นแสนเป็นล้านมาเลยเอองานข้างนอกสิมันได้แต่อันนั้นเป็นเรื่องแล้วก็มีใบรับมีใบหักภาษีณที่จ่ายมันก็ชัดเจนลูกพวกเราทำงานชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนมันมันไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ลูก
เหตุการณ์นี้มันกระทบกับตำแหน่งศิลปินแห่งชาติ
ค่อนข้างที่เราต้องระมัดระวังเพราะวินัยก็โดนเราก็โดนความจริงแล้วคนที่ไปช่วยคนก็มีวิรัตอยู่ถาวรอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนี้เราต้องระมัดระวังเพราะว่า มันไม่สนุกลูกมันไม่สนุกจริงๆแล้วเราไปด้วยใจอ่ะให้เราทำอะไรเราก็ทำให้เราร้องให้เราก็ทำแต่ผลที่ได้ต่อไปเราก็ต้องระมัดระวังแต่ ป้าคิดว่าจากตรงนี้แล้วนะ วงการนี้มันจะไม่เจออย่างนี้อีกแล้วนอกจากคนที่คิดร้าย อย่างพวกหนูจะมีงานอ้าวป้ามาหนูก็เห็นชัดๆเราได้เท่าไหร่จบ
อย่างวันนี้แม่ได้เอาเอกสารอะไรไปยื่น
อ้อต่อยเอาไปค่ะเพราะว่า อ่าต่อยเก็บไว้หมดตรงรายรับที่โอนมาให้คุณหนุ่ยคุณหนุ่ยก็เก็บหมดเลยแต่บางทีไอ้ใบ ใบเขาเรียกอะไรอ่ะใบ อนุโมทนาเขาเรียก บางอันเนี่ยมันไม่ได้เก็บ มันไม่ได้เก็บแต่ว่าเขามีในสมุดโชคดีที่ต่อยเก็บเหมือนเป็นใบรีซีทที่แบบเรารับ รับเงินใช่ไหมคะเราก็เลยบอกต่อยต่อไปนี้จะจ่ายอะไรให้ถ่ายเก็บเอาไว้
อย่างที่อาทิบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมที่เราต้องเจอค่ะมันหมายถึงอะไรคะแม่
ไม่ค่ะไม่มันไม่ใช่วิบากกรรมเลยมันเป็นเรื่องธรรมดามากแล้วเราก็แก้ไขได้มันไม่ได้บาปได้กรรมอะไรเลยใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรลูกเรื่องง่าย
อย่างเรื่องนี้แม่ก็ผิดหวังในตัวทิดอลงกตเหมือนกัน
ๆทำไมนะลูก
ผิดหวังในตัว
ผิดหวังในตัวเพราะเราก็เคยนับถือ
เออ อย่าไปคิดอย่างนั้น เราไม่รู้ว่าตอนเริ่มต้นเขาคิดอะไร หนูนึกออกไหมว่าใครจะคิดว่าเขาสามารถคิดอะไรได้ล้ำลึกขนาดนั้นในขณะที่เรานึกไม่ถึง แล้วมันเป็นเวลาที่แบบ เงินเนี่ยลูกมันไม่เข้าใครออกใครพอเข้ามาได้แล้วเราไม่รู้ว่าเขาวางผังอย่างไร ถ้าเผื่อเขาไม่วางผังแบบนั้นน่ะเขาก็ไม่พัง ใช่ไหมคะแต่ปีนี้ป้าขอบคุณปีหกสิบแปดเนี่ยมันมันล้างบางทุกชนิดเลยมันล้างบางแล้วเราคนพุทธก็สบายใจ นะคะเราสบายใจที่ ในชีวิตป้าตลอดอาชีพคืออาชีพนักร้อง เราเสียภาษีถูกต้องเราทำอะไรถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไม่เคยกลัวอะไรเลย แม้กระทั่งงานที่เราทำในขณะนี้เรื่องเปิดหมวกหรืออะไรเราก็สบายใจที่จะทำเพราะฉะนั้นเอาอย่างบางคนถามเหมือนว่า เราจะแก้ไขยังไงมันต้องแก้ไขจากครอบครัวความคิดเนี่ยมันต้องมาจากครอบครัวก่อนว่าพ่อแม่ต้องสอนให้เราซื่อสัตย์ สอนให้เราอดทนแล้วก็อย่าคิดแต่หนูสังเกตสิคนคดโกงมันอาจจะยาวหน่อยสิบปียี่สิบปีแต่มันก็ต้องถึงวันหนึ่งนะคะ
อย่างนี้ต่อไปการจะรับงานเรามีการ
ไม่หรอกลูกเพราะว่าของเรารับงานนี่มันชัดเจน
ค่ะ
มันมีอันเนี้ยไม่ชัดเจนตลกมาก
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ก็คืออ่ะหลวงพ่อไปช่วยกันนะอันนี้ก็คือทุกคนไปด้วยจะ
เราก็คิดว่าไปช่วยด้วยใจ
ใช่แต่งานอื่นที่เรารับเนี่ยมันเป็นการตกลงกันอย่างชัดเจนว่าคุณได้เท่านี้นะ เล่นงานเท่านี้นะเท่านี้วันนะเราซ้อมอย่างนี้นะ มันเคลียร์ไหมล่ะหนู มันเคลียร์
เหมือนศิลปินหลายคนนะคะเขาก็มองว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยทำให้การรับงานของเขาลดลง
ไม่หรอกลูก
เพราะว่า
ไม่
เหตุการณ์แบบเกี่ยวกับวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้คนจ้างงานน้อยลง
อ๋อ เวลาเนี้ยวัดก็ไม่ค่อยกล้ากับพวกเราแล้ว ใช่ปะ มันไม่กล้ากับเราแล้วเพราะว่าเราไม่รู้อะไรจริงๆลูกแต่ปัจจุบันเนี้ยป้าถึงบอกป้าชอบไอ้ปีหกแปดปีล้างบางจริงๆเลย นะคะ
กับพระพุทธศาสนา
มันทำให้เรา
หนูนับถือเหมือนเดิมลูกหนูนับถือเหมือนเดิมป้ายังไหว้พระเหมือนเดิมป้ามีห้องพระที่เหมือนเดิมแต่ทุกวันป้าขอบคุณ ไปไหว้ไม่ได้อะไรขอบคุณที่วันนี้ลูกได้รับสิ่งดีๆป้าไหว้อย่างนี้ขอบคุณพระทุกวันทำเถอะลูกมัน มันอย่างน้อยมันมีเครื่องยึดเหนี่ยวแต่ป้าไม่ได้ประเภทสายมูนะ ป้าไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อแล้วก็จะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ แค่นั้นลูกอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ใคร
ด้วยความที่ว่า อาอายุอายุคุณแม่เยอะแล้วแล้วเดินเข้ากองปราบ
เธอพูดอะไรน่าเกลียด
เดินเดินเข้าเดินเข้าแบบว่าสถานีกองปราบอย่างเงี้ยแม่แม่มีความคิดเห็น
ไม่ค่ะปกติลูกจะให้ไปที่ไหนก็ได้ถ้าเราพูดคำนี้ที่ไหนก็ได้อีฉันอายุแปดสิบคุณจะยุ่งอะไรกับฉัน ใช่ไหมคะอย่าไปกลัวลูกทำดีไปเถอะนะมีอะไรจะถามอีก
เอาเป็นว่าแม่โล่งใจแล้วเนาะ
ใครวะ ไหนแล้วป้ามองไม่เห็น
นี่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้
อ่ะว่าไงลูก
แม่โล่งใจแล้วเนาะ
โล่งใจโล่งใจ
โล่งใจแล้ว
โล่งลูกแต่เดี๋ยวยังต้องช่วยเขาอีกเพราะเราจะต้องไปเจอพนักงานสอบสวน ยังไม่รู้วันไหนแต่วันนี้เข้าไปแล้วป้ารีบมาทำงาน ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเจอใหม่เนาะ
ขอบพระคุณนะลูกขอบพระคุณขอให้รวยนะคะขอบ